มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จัดกิจกรรม BTU จิตอาสาร่วมใจ Clean&Clear น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ ชุมชนวัดปุรณาวาส เขตทวีวัฒนา
ทีมข่าว BTU News ของเราวันนี้นะคะ ก็มาทำโครงการจิตอาสา เรามาพบกับประธานชุมชนท่าน คุณหมออารีนะคะ ช่วยกล่าวถึงความสัมพันธ์ความเป็นมา
ชุมชนวัดปุรณาวาสเนี่ยมีโครงการต่างๆร่วมกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีตั้งแต่หลังน้ำท่วมปี 54 ที่ว่าของเราโดนหนักเลยแล้วเราฟื้นฟูขึ้นมาทุกเรื่องเนี่ยเราก็ได้จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่มาช่วยจนณปัจจุบันนี้ก็ยังดูแลชุมชน
หลังจากเทิดพระเกียรติซูมสดแล้วเนี่ยก็ให้เรามาจัดกิจกรรมหนึ่งโดยจิตอาสาทำความสะอาด นะครับในชุมชนซึ่งทางมหาลัยโดยท่านอธิการเห็นว่าชุมชนวัดปุราณวาสเป็นชุมชนที่เหมาะสมก็เป็นชุมชนแรกที่เราเข้ามาทำกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันนี้ครับ
กิจกรรมจิตอาสานั้นเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ และเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจกันระหว่างชุมชน และมหาวิทยาลัย ให้มีความสัมพันธ์ในการช่วยกันพัฒนาชุมชน ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ทีมจิตอาสามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการป้องกันโรคโควิด ตามมาตรฐานสาธารณสุข และจัดกิจกรรมให้กำลังใจผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง อีกทั้งนำบุคลากรพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อโควิด ในบริเวณจุดสำคัญของชุมชน เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ชุมชน